สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวมอสพาพี่น้องมาเบิ่งหมูนะครับ อันนี้จะเป็นหมูป่านะครับ นี่ หมูป่าเฮามีอยู่แม่ มีอยู่ห้าแม่นะครับ มีตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ไว้ตะโคมคอกนะครับ ครับ ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้เฮาขายอยู่ตัวละ 450 นะครับ นี่ครับ ประมาณส่ำนี้นะครับ ลูกหมูป่านะครับ เลือดร้อยนะครับ แม่นี่ยังบ่ออกนะครับนี่ ออกทั้งหมดสี่แม่นะครับ ครับ อันนี้จะขายอยู่ตัวประมาณตัวละ 500 นะครับ นี่ ใหญ่ๆ กว่าหมู่นะครับ ที่โคมแม่เขาอยู่นี่ครับ นี่ครับ 500 นะครับนี่ ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์ได้เลยครับ ทางกาฬสินธุ์นะครับนี่ คอกเฮาอยู่กาฬสินธุ์นะครับนี่ อำเภอคำม่วงนะครับนี่ นี่ครับ ตัวละ 500 เท่านั้นนะครับนี่ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อครับ